สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา ไอ ที Reborn เมย์ค่ะ วันนี้ค่ะ เมย์มี Workstation Laptop นะคะสำหรับคนทำงานในสาย Content Creator จะมาแนะนำกันอีกหนึ่งรุ่นค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะต้องบอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็น Interior Designer นะคะ จะเป็น Content Creator จะเป็น Graphic Designer หรือว่าช่างภาพนะคะ จะงาน ทู ดี ทรี ดี Laptop รุ่นนี้นะคะ ตอบโจทย์การทำงานของคุณแน่นอนค่ะ แล้วไม่ใช่สามารถใช้งานเป็นแล็ปท็อปได้อย่างเดียวนะคะ ตัว Form Factor ที่เขาดีไซน์มาเนี่ยนะ มันจะช่วยคุณสามารถใช้งานได้มากกว่ารูปแบบของแล็ปท็อปค่ะ ตัวฮาร์ดแวร์ที่มีมาให้ข้างในนะคะ ก็ทรงพลังแน่นอนค่ะ บอกเลยว่ามันจะช่วยคุณนะคะ สามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะกับรุ่นนี้ค่ะ Acer ConceptD สาม Ezel ซึ่งพื้นผิวของเขานะคะ มันก็จะมีการเคลือบเป็นเซรามิกมาค่ะ โดยใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Micro Arc Oxidation นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนอกจากมันจะทำให้ตัวเครื่องมีความสวยงามแล้วนะคะ ผิวสัมผัสเวลาลูบไปเนี่ยมันให้ความรู้สึกดีแล้วเนี่ยนะ ยังได้เรื่องของความคงทนแข็งแรงอีกด้วยค่ะ แล้วทีนี้นะคะ เวลาที่เราใช้ไปนานๆเนาะก็ไม่ต้องกลัวว่าไอ้เจ้าพื้นผิวของเราเนี่ยมันจะไปทำปฏิกิริยากับอากาศหรืออะไรข้างภายนอกนะ แล้วจะทำให้พื้นผิวเราเสียหายเนาะ ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยปกป้องให้พื้นผิวโน้ตบุ๊กของเรานะคะ ยังมีความสวยงามอยู่เสมอค่ะ ทีนี้ค่ะหลายๆคนน่าจะอยากรู้แล้วว่าที่เมย์เปิดไปตอนต้นรายการนะคะ ว่าตัวแล็ปท็อปรุ่นนี้เนี่ยนะ มันสามารถใช้งานได้มากกว่ารูปแบบของแล็ปท็อปนะคะ คือต้องบอกว่าแล็ปท็อปรุ่นนี้ค่ะ เขาจะมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Convertible Easel Hinge Design ค่ะ คือที่ฝา cover นะคะ ตรงบริเวณนี้เนี่ยมันจะมีเป็นตัว Easel Hinge หรือว่าตัวบานพับเพิ่มขึ้นมานะคะ ที่จะช่วยให้ตัวหน้าจอของเรานะ มันสามารถแปลงร่างการทำงานได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ทีนี้นะคะจะสามารถใช้งานในรูปแบบไหนได้บ้าง เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มกันที่แบบแรกกันก่อนเลยค่ะ ก็คือการใช้งานเป็นแล็ปท็อปทั่วๆไปเนี่ยแหละนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะฝา cover ของเขาเนี่ยจะสามารถเปิดได้กว้างสุดนะคะ เกือบๆหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งมันจะมีข้อสังเกตนิดนึงนะคะ ก็คือว่าเวลาที่เราเปิดจนสุดแบบนี้แล้วนะคะ ตัวเครื่องมันจะถูกยกลอยขึ้นมาประมาณนี้ค่ะอ่ะ อันนี้เป็นรูปแบบแรกนะคะ รูปแบบถัดมา นี่ เราเรียกว่าเป็นแบบ float ค่ะ ก็คือยังใช้งานเหมือนแล็ปท็อปอยู่นั่นแหละนะ แต่ว่าตัวหน้าจอค่ะ เราจะสามารถดันลอยออกมาได้แบบนี้ นี่ คือมันก็จะช่วยเราสามารถปรับองศาของหน้าจอได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้มันเหมาะสมกับการทำงานได้มากขึ้น โดยที่เรายังใช้งานตัวคีย์บอร์ดกับ touchpad ได้แบบสะดวกสะดวกเลยค่ะ อ่ะ โหมดที่สามนะคะ เราเรียกมันว่า stand ค่ะ บางทีนะอาจจะแค่แบบว่าอยากอ่านหนังสือหรือว่าอยากจะทำงานอะไรแบบนิดๆหน่อยๆไม่ได้อยากจะใช้ touchpad กับคีย์บอร์ดนะคะ คุณก็สามารถปรับมาเป็น stand แบบนี้ได้เลยค่ะ โหมดที่สี่นะคะ เราเรียกว่าโหมดแชร์ค่ะ บางครั้งนะคะ เราอาจจะนั่งกันอยู่แบบว่าสองฝั่งของโต๊ะนะคะ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะ การที่เราปรับเป็นแบบนี้ คุณจะสามารถเห็นได้ทั้งสองฝั่งเลย ไม่ว่าคุณจะนั่งอยู่ฝั่งไหนก็ตามนะคะอ่ะโหมดที่ห้าค่ะ เราเรียกมันว่าโหมด display คุณปรับกลับอย่างนี้นะคะฟึบ อ่า เราอยู่ฝั่งนี้ลูกค้าอยู่ฝั่งนี้ ลูกค้าก็จะสามารถเห็นสิ่งที่เรา present ได้เลยนะคะ ซึ่งตัวหน้าจอเนี่ยมันก็จะ flip ให้อัตโนมัตินะคะ แล้วอันนี้ค่ะจุดเด่นอย่างหนึ่งเลยนะคะ ของตัวรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะ มันก็จะมี convertible notebook นะคะ ที่สามารถทำเป็น display แบบนี้ได้เนี่ยแหละ แต่ว่านั้นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการที่แบบว่าหักโน้ตบุ๊กกลับลงมานะคะ จะทำให้ตัวคีย์บอร์ดกับ touchpad เนี่ยอยู่ด้านล่างไปเลยนะ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้ตัวคีย์บอร์ดของเราเป็นรอยนะคะ แล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้ด้วยในโหมดนี้นะคะ แต่สำหรับรุ่นนี้ค่ะ ต่อให้เราปรับเป็น display แล้วก็ตามนะคะ คุณยังสามารถใช้งานคีย์บอร์ดกับ touchpad ได้ค่ะอ่ะ โหมดสุดท้ายท้ายสุดนะคะ คุณสามารถใช้งานเป็น pad ได้เลย นี่แบบนี้ค่ะ แล้วต้องบอกว่าทุกโหมดที่เมย์พูดไปนะคะ เราสามารถใช้งานร่วมกันกับตัว Stylus Pen ตัวนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งความพิเศษของเขาจะมีอะไรอีกบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงค่ะ ส่วนเรื่องของความคงทนแข็งแรงของตัว Ezel Hinge ตัวนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าโอ้โหถ้าเราปรับมันแบบว่าบ่อยๆเนี่ยนะ มันจะหักมันจะงอหรือเปล่านะคะ ตัวนี้เขาผ่านการทดสอบมาแล้วนะคะ ว่ามันรองรับการใช้งานได้มากกว่า สองหมื่น ครั้งค่ะ ส่วนเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อค่ะแล็ปท็อปรุ่นนี้ก็มีมาให้ใช้งานอย่างครบถ้วนเลยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มที่ฝั่งนี้ก่อนค่ะ ก็ไล่มาตั้งแต่ Audio Jack นะคะ เป็นแบบ combo ค่ะ ถัดมาเป็นช่องเสียบ เอส ดี card ค่ะ แล้วก็ สอง พอร์ตนี้นะคะ เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Type A ค่ะ พอร์ต LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่องระบายความร้อนค่ะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะ ก็จะมีช่องระบายความร้อนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะจะเป็นช่องเสียบปลั๊กไฟเลี้ยง เอช ดี เอ็ม ไอ ค่ะ มีมาให้ หนึ่ง พอร์ตนะคะ ส่วนพอร์ตนี้ค่ะ เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Type C นะคะ ที่เป็นตัว Thunderbolt สาม ด้วยค่ะ Mini Display Port นะคะ มีมาให้ หนึ่ง พอร์ตค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ สุดท้ายเลยจะเป็นช่องเก็บปากกา stylus ค่ะ ส่วนด้านหลังตัวเครื่องนะคะ ตรงบริเวณฝาพับเนี่ยก็จะมีช่องระบายความร้อนมาให้ค่ะ ก็กระจายตัวกันอยู่ สาม ตำแหน่งแบบนี้ ซึ่งถ้าเรามาดูกันต่อที่ด้านใต้ตัวเครื่องนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาจะมีช่องระบายความร้อนมาให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งตัวระบบระบายความร้อนของแล็ปท็อปรุ่นนี้นะคะ เขาจะใช้เป็นพัดลม สอง ตัวนะคะ แล้วก็จะมีheat pipe มาให้ทั้งหมด สาม เส้นค่ะ แล้วก็ทิศทางของลมนะคะ ในการระบายอากาศออกมาเนี่ยเขาจะใช้เป็นตัว Vortex Flow ค่ะ คือมันจะสามารถเอาลมเย็นเข้าไปนะคะ แล้วก็เป่าออกได้รอบตัวเครื่องเลยค่ะ อ่ะทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคหน้าจอของแล็ปท็อปรุ่นนี้กันบ้างนะคะ ก็หน้าจอนะคะจะมาในขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วค่ะ ที่ความละเอียด Full HD นะคะ ตัว Panel จะเป็นแบบ ไอ พี เอส ค่ะ ก็แน่นอนว่าจะได้ในเรื่องของมุมมองภาพที่มันกว้างนะคะ ไม่ว่าจะมองจากมุมซ้ายสุดหรือว่าขวาสุดเนี่ย สีสันก็จะยังคมชัดไม่มีผิดเพี้ยนค่ะ แล้วตัวนี้นะคะเขาก็ออกแบบมาเอาใจคนทำงานในสาย Content Creator โดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าเขาผ่านการ Validate Pantone มาแล้วนะ แล้วก็ตัว เอส อาร์ จี บี เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่าความผิดเพี้ยนของสีนะคะ หรือว่าค่า Delta E เนี่ยน้อยกว่า สอง ค่ะ แล้วตัวนี้นะคะยังไม่พอค่ะ ความสว่างต้องบอกว่าสว่างมากนะคะ อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ นิตค่ะ ซึ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นค่าที่สว่างที่สุดแล้วนะ นี่ แล้วก็ถ้าลองปรับมืดสุดค่ะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับบางคนที่อาจจะอยากเอาไปใช้งานในห้องมืดๆอะไรอย่างนี้เนาะ ก็สามารถปรับได้หลากหลายค่ะ แล้วจอตัวนี้นะคะยังเป็นหน้าจอแบบสัมผัสด้วย นี่ก็คือสามารถใช้งานร่วมกันกับตัว Acer Stylus Pen ได้นะคะ Surface ของเขาค่ะ ใช้เป็นตัว Corning Gorilla Glass นะคะ ก็แน่นอนค่ะว่าจะได้ในเรื่องของความคงทนแข็งแรง และที่ด้านบนค่ะ ก็จะมาพร้อมกับกล้อง Web Camera ส่วนดีไซน์ด้านในตัวเครื่องนะคะ อันนี้ก็ยังมาในโทนสีขาวนะ เช่นเดียวกันกับด้านหน้าค่ะ แล้วก็จะมีคีย์บอร์ดอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ ซึ่งตัวคีย์บอร์ดค่ะ ก็จะเป็นแบบ Chiclet Keyboard แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สีส้มค่ะ ซึ่งตัวปุ่มของเขานะคะ จะเป็นแบบ Quiet Keyboard ค่ะ ก็คือทำงานได้เงียบมากนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะตอบสนองได้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งระยะของปุ่มกดนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้นเองค่ะ ส่วนตัว Touchpad นะคะ ก็จะอยู่ตรงบริเวณด้านล่างตรงนี้ค่ะ ซึ่งเขาใช้เป็น Corning Gorilla Glass Trackpad นะคะ ขนาดเนี่ยใหญ่กว่า Touchpad ทั่วๆไปประมาณแบบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็จะสามารถใช้งานแบบ Gesture Control ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เป็นการเพิ่มพื้นที่ในการทำงานค่ะ ซึ่งตรงบริเวณนี้นะคะ เขาก็จะมี Creator Hotkey มาให้ใช้งานค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปุ่มนี้นะคะ จะเป็นตัวเรียกโปรแกรม Concept D Palette ขึ้นมาค่ะ ซึ่งตัวแอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะมอนิเตอร์การทำงานของเครื่องได้นะคะ นี่ แบบนี้ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะ Split Screen ได้นะคะ เลือกรูปแบบได้หลากหลายค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะมี App Center มาให้เราใช้งานนะคะ สุดท้ายเลยก็จะเป็นค่า Setting ต่างๆค่ะ อ่ะ แล้วเมื่อสักครู่ค่ะ ใน App Center นะคะ มันจะมีอยู่หนึ่งแอปพลิเคชันที่น่าสนใจก็คือตัว ดี ที เอส เอ็กซ์ Ultra ค่ะ ก็ต้องบอกว่าตัวแล็ปท็อปรุ่นนี้นะคะ เขามาพร้อมกับซอฟต์แวร์ตัวนี้ด้วยนะคะ ที่จะช่วยเราสามารถปรับแต่งเสียงได้ตามต้องการเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงของแล็ปท็อปรุ่นนี้กันดูสักนิดนึงค่ะ นี่ อ่ะก็ต้องบอกว่าเสียงของแล็ปท็อปรุ่นนี้นะคะ สามารถที่จะทำงานออกมาได้ดังพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็มิติซ้ายขวานะคะทำได้ดีเลยค่ะ คือบางครั้งนะคะ เวลาเราทำงานเนี่ยแน่นอนแหละว่าเราอาจจะอยากใช้เป็นหูฟังอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อให้มันสามารถจับเสียงหรือว่ารายละเอียดต่างๆ ได้มันครบถ้วนแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่บางทีนะ ใช้หูฟังนานๆ มันก็อาจจะแบบปวดหูแล้วไง ฉันก็อยากจะลองแบบว่าถอดดูบ้าง บอกเลยว่าลำโพงของแล็ปท็อปรุ่นนี้นะคะ ช่วยให้คุณสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแน่นอนค่ะ หรือว่าอย่างบางทีนะคะ มีลูกค้าอ่ะจะมาดูงานกับเรานะคะ คุณก็แค่ถอดหูฟังแล้วก็นี่รับชมไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะอ่ะก็ได้เห็นทั้งเรื่องของดีไซน์หน้าจออะไรต่างๆกันไปแล้วนะคะ ทีนี้มาดูสเปคที่เขาใส่มาให้กันบ้างค่ะ โน้ตบุ๊กรุ่นนี้ค่ะ มาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ เอช นะคะ codename เป็นตัว Comet Lake ค่ะ สัญญาณนาฬิกาจะอยู่ที่ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะคะ เทอร์โบได้ถึง สี่จุดห้า ค่ะ Cache แอล สาม แปด เมกนะคะ เป็น ซี พี ยู แบบ สี่ Core แปด Thread ค่ะ ส่วน RAM นะคะ เป็น RAM DDR สี่ ค่ะ ความจุ สิบหก กิกะไบต์ ให้มาเนี่ยเป็นแบบ Dual Channel ค่ะ ส่วนตัวการ์ดจอนะคะ ก็มีการ์ดจอแยกมาให้ค่ะ Nvidia Quadro ที หนึ่งพัน with Max-Q Design CUDA Core นะคะ แปดร้อยเก้าสิบหก ยูนิตค่ะ RAM จี ดี ดี อาร์ หก นะคะ ก็ความจุเนี่ย สี่ กิกะไบต์ค่ะ Bus Width หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต จี พี ยู Clock เจ็ดร้อยหกสิบห้า เมกะเฮิรตซ์ Memory Clock หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ Boost Clock เนี่ย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ ค่ะ ส่วนตัว Storage นะคะ ก็เป็น เอ็ม ทู SSD ให้มา ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ค่ะ มาดูผล Benchmark กันบ้างนะคะ เริ่มกันที่โปรแกรม Cinebench อาร์ ยี่สิบ ค่ะ คะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด คะแนนค่ะ ส่วนผล Benchmark ด้วยโปรแกรม Cinebench อาร์ สิบห้า นะคะ OpenGL อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดหนึ่งห้า เฟรมต่อวินาที ส่วน ซี พี ยู Score ค่ะ อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ซี บี มาต่อกันที่ผล Benchmark ด้วยโปรแกรม Performance Test ค่ะ กับตัว Passmark Rating นะคะ คะแนนรวมเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คะแนนค่ะ ซี พี ยู Mark เก้าพันเจ็ดสิบสี่จุดสาม คะแนน ทู ดี Graphic สี่ร้อยยี่สิบสองจุดเก้า ทรี ดี Graphic นะคะ หกพันหนึ่งร้อยเก้าจุดสอง ค่ะ Memory Mark สองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ดจุดแปด คะแนน แล้วก็ Disk Mark อยู่ที่ สองหมื่นสี่ร้อยสิบแปด คะแนนค่ะ สุดท้ายนะคะกับการ Benchmark ด้วยโปรแกรม SPECviewperf ค่ะ ทรี ดี Max ศูนย์หก ค่ะ คะแนนอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดสองห้า คะแนน Showcase ศูนย์สอง สี่สิบเอ็ด คะแนน แล้วก็ เอส ดับเบิลยู ศูนย์สี่ หนึ่งร้อยสองจุดสามห้า คะแนนค่ะ คือต้องบอกว่าด้วยประสิทธิภาพนะคะ ดีไซน์เทคโนโลยีฟีเจอร์ต่างๆ ที่ได้เห็นไปแล้วเนี่ยนะ คุณสามารถจับต้องได้ในราคาประมาณแค่ หกหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ คือเอาง่ายๆว่าแค่ หกหมื่น นิดๆเท่านั้นนะ คุณจะได้ประสิทธิภาพที่มันคุ้มค่าเกินค่าตัวแน่นอนค่ะ ไม่ว่าเราจะเป็นนักศึกษานะคะ ที่กำลังจะทำโปรเจกต์อะไรต่างๆในสายงานนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะ แต่คือแบบขี้เกียจไงว่าจะต้องทำงานทีนึงต้องเข้าออฟฟิศหรือว่าทำงานทีนึงต้องกลับมาเปิดคอมที่บ้านนะคะ ด้วยแล็ปท็อปรุ่นนี้รุ่นเดียวคุณสามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะแล้วต้องบอกว่าปกติแล้วนะคะ ตัว Workstation Laptop เนี่ยนะ ราคาเนี่ยส่วนมากก็จะเริ่มตั้งแต่ เก้าหมื่น ไปแล้วนะ แล้วก็ที่แบบว่าแรงๆเลยก็คือต้องเป็นหลักแสนน่ะ แต่ตัวนี้ค่ะราคา หกหมื่น นิดๆเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะสรุปให้เข้าใจง่ายๆนะคะ มันคือแล็ปท็อปสำหรับมืออาชีพในราคาเริ่มต้นเท่านั้นเองค่ะ แล้วด้วยความที่กระแสของคนทำ Content Creator ตอนนี้ค่อนข้างจะมาแรงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่างภาพ animator หรือว่าแบบเป็นคนที่ทำบน Facebook YouTube อะไรแบบนี้นะ มันกำลังมาแรงเนาะ คุณลงทุนกับเครื่องมือดีๆ สักเครื่องหนึ่งนะคะ คุณก็จะได้เงินกลับมาอย่างรวดเร็ว <laughs> นี่ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะไม่บอกเลยว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจแน่นอนค่ะ แล้วด้วยความที่เขามาจากแบรนด์ Acer นะคะ เรื่องของการรับประกันอันนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วค่ะ คุณก็สามารถใช้งานเจ้าเครื่องนี้ได้แบบอุ่นใจยาวๆเลยละค่ะ ก็วันนี้นะคะเมย์ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ กับตัว Concept ดี สาม Ezel ค่ะ อ่ะ แล้ววันนี้นะคะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ Acer ค่ะ ที่ส่งแล็ปท็อปตัวนี้มาให้เรารีวิวนะคะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านด้วยค่ะ เทปหน้าเมย์จะมีอะไรดีๆมาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ